สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับฟิงก็จะมารีวิวเจ้าตัว Apple Watch SE อันนี้นะครับว่าหน้าตาของมันเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ใช้งานยังไงก็คือฟิงเนี่ยจะมาบอกมุมมองเนาะว่ามันน่าใช้ยังไงประโยชน์ที่มันมีดีก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้นะครับเดี๋ยวจริงๆอ่ะฟิงอ่ะใช้มาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่า เอออยากมา unbox ให้เพื่อนๆดูแล้วก็มารีวิวด้วยเพราะว่ามีคนถามกันเข้ามาเยอะมากเออข้อดีมันเป็นยังไงมีแล้วแบบมันช่วยอะไรเราบ้างอะไรเงี้ยก็ จริงๆมันมีข้อดีหลายแบบหลายอย่างที่ฟิงใช้แล้วก็ มันมีประโยชน์อะทำให้เราแบบเออชีวิตง่ายขึ้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาแกะกล่องให้ดูกันก่อนดีกว่าว่าหน้าตาของ Apple Watch SE มันเป็นยังไงก็ จริงๆ Apple Watch SE เนี่ยมันเป็นรุ่นล่าสุดแล้วเนาะที่แบบ Apple ได้ออกมาพร้อมซีรีส์เจ็ดนะครับก็ เป็นตัว body เหมือนซีรีส์หกแต่ว่าเออระบบปฏิบัติการข้างในอะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนซีรีส์เจ็ดเลยซึ่ง เร็วแล้วก็ดีมากๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวไป unbox ให้ดูกันก่อน อันนี้คือหน้าตาของเจ้าตัวกล่องนะครับก็เขาจะไม่มีซีลพลาสติกแล้วเนาะก็ สามารถแกะออกมาได้แบบง่ายดายเลย นะครับ จันเปิดมานะฮะก็จะเป็นสองชิ้นแบบนี้ เวลาเราสั่งซื้อเนี่ยปัจจุบันเนาะมันเปลี่ยนจากซีรีส์สามที่ฟิงเคยทำไปแล้ว ซีรีส์ปัจจุบันอย่างเงี้ยก็คือเขาจะแยกสายกับตัวเรือนมาให้เลยนะครับฟิงเลือกตัวเรือนสีเงินนะครับอันนี้ฟิงเลือกเป็นเอ่อ สี่สิบห้าใช่ไหมเออสี่สิบสี่อันนี้ฟิงก็เลือกเป็นตัวเรือนสี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับหน้าปัดเนี่ยมันเหมาะกับผู้ชายเนาะก็คือข้อมือใหญ่ๆเนี่ยแนะนำให้เอาแบบใหญ่เนาะมันก็จะมีสองขนาดหลักๆก็คือใหญ่กับเล็กนั่นแหละนะครับก็ จัน อ่ะแกะออกมาก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับ เห็นไหม จริงๆฟิงเคยแกะไปแล้วแหละแต่ว่า เอามาทำคลิปให้เพื่อนๆดู นะครับ ไม่แน่ใจว่ากล้องโฟกัสไหม อันนี้คือฟิงที่ฟิงเลือกสีเงินเพราะว่าฟิงชอบ นะครับ เห็นปะ ตัวเรือนเงาแวบเลย ปกติแล้วฟิงจะซื้อเอ่อตัวเคสมาใส่นะครับ ขอวางไว้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะ คู่มือของเขาเป็นแบบนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไร ส่วนมากก็จะบอกวิธีใช้ต่างๆ นู่นนี่นั่น ใบประกาศ ใบนู่นนี่นั่น อะไรอย่างงี้ รับรองต่างๆ เนาะ จริงๆมันก็คือเหมือนแบบนาฬิกาดิจิตอลนั่นแหละนะทุกคน ถ้าเรียกง่ายๆของ Apple Watch เนี่ย มันเหมือนเอา iPhone เราอะไปย่ออยู่ในรูปแบบนาฬิกาเนาะ สายชาร์จให้มานะครับ ก็ไม่มีอะแดปเตอร์นะ ทุกคนต้องหาเอง เดี๋ยวเดี๋ยวฟิงไปหยิบมาให้นะ อันนี้จะเป็นรูปร่างหน้าตาของสายชาร์จเขานะครับ ก็ใช้ระบบ magnet เนาะ หรือว่า MagSafe นั่นแหละ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหัว Type C นะทุกคน ถ้าทุกคนมีอะแดปเตอร์ต้องมี Type C นะ อ่ะ ข้ามไปนะฮะ ต่อมาเรามาดูกันที่เจ้าตัวสายสายกันมาดีกว่า เจ้าตัวสายเนี่ยทุกคนสามารถที่จะเลือกได้นะ เห็นไหม อันนี้ฟิงก็เลือกมาเป็นสีน้ำเงินเนาะ สวยดี มันเข้ากับเครื่องสีเงินด้วย อ่ะ เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ก่อนนะฮะ อันนี้เปิดออกมาจันก็จะมีภาษานู่นนี่นั่นบอกวิธีการใส่ต่างๆ จริงๆ Apple Watch ก็ใส่เหมือนเดิมนั่นแหละ เพราะว่าฟิงเคยใช้ซีรีส์สามอยู่ ถ้าใครเคยดูนะครับ ก็กลับไปย้อนดูได้นะ เออ เปิดมานะครับ ก็จะเป็นสองขนาดเลย เห็นไหมทุกคน จะเป็นแบบสั้นกับแบบยาว แล้วก็จะมีเจ้าตัวนี้นะ ที่เป็นตัวอีกด้านหนึ่งก็แกะออกมา จึงแล้วฟิงก็จะใช้ตัวนี้นะครับ อันนี้ฟิงก็จะเก็บเอาไว้ เก็บไว้ในกล่องมันนะ จริงๆถ้าเราไม่ใช้เนี่ยเราสามารถที่จะขายอันนี้ต่อได้นะทุกคน แล้วก็ไปหาซื้อสายแบบที่เราชอบ อ่ะ นี่นะครับฟิงก็วิธีการใส่ง่ายๆเลยเนาะ Apple Watch ข้อดีคือเปลี่ยนสายได้แบบอิสระเลยทุกคน ก็คือแค่แบบอย่างเงี้ยเนาะ ง่ายมาก เห็นปะ แค่นี้ก็คือใส่ได้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวฟิงอันนี้แนะนำเลยทุกคนควรมี ตอนแรกที่ฟิงใช้ซีรีส์สามอ่ะ ฟิงไม่ได้ใส่เคสไม่ดูแลเขาเลย แล้วก็แบบเป็นรอยหนักมากนะ ก็พอซื้อใหม่แล้วก็เสียดายเงินอะเนาะ มันไม่ใช่ถูกๆ ก็ซื้อเคสมาใส่ดีกว่า อันนี้ฟิงก็ซื้อมาจาก Shopee นั่นแหละนะ ทุกคนหามา สามารถที่จะสั่งมาใส่ได้นะครับ ก็ใส่เคสลงไป ก็เช็ดๆๆเขาหน่อยแล้วก็ใส่นะ อู้ใส่ลงไปจัน นี่ ฟิงเลือกมาเป็นแบบใสนะครับ ก็คือเหมือนเคสใสเลยก็จะโชว์ตัวเรือนนิดนึงเนาะ ก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวลองใส่ดู ประมาณนี้ เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูนะ เปิดยังไงก่อน อ่ะเดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูนะครับ นี่ เนี่ยวิธีการใช้ก็คือง่ายมากทุกคนแค่เหมือนแบบ เชื่อมกับแอปเนาะเชื่อมกับแอป Watch เลยใน iPhone นี่แหละนะครับ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแกลเลอรี่หน้าปัด พวกเราสามารถที่จะแบบ เลือกได้เลยว่าอยากได้หน้าปัดหน้าปัดแบบไหนเนาะก็ ถ้าชอบแบบไหนก็ได้เลยหรือไม่เราก็สามารถที่จะแบบเอารูปมาใส่ก็ได้นะ เออรูปตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพวกแบบตั้งค่าต่างๆเนาะอ่านได้เลยไม่ยากอันนี้มันมีความจำด้วยนะทุกคน ประมาณนี่สามสิบสองจิกนะเออมันก็เอาไว้เก็บนู่นนี่นั่นแหละฟิงก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกัน <laughs> อันนี้ฟิงก็เดินประกันไปแล้วนะครับอืม ไม่ยากเลยไม่ยากอ่ะเปิดติดแล้ว อันนี้ฟิงเคยใช้แล้วนะเดี๋ยวขอใส่รหัสแป๊บ อ่ะอันนี้คือหน้าปัดที่ฟิงเลือกก็มันจะสีตุ่นตุน สีตุ่นตุนหน่อย นะสีตุ่นตุนของจริงอ่ะสีตุ่นตุนแต่ในนี้คือฟ้ามากวิธีการใส่นะทุกคนบางคนก็ไม่รู้ก็แค่เนี่ย อย่างนี้เข้าไปใช่ไหมแล้วเราก็เอาสายสอดเข้าไปกับข้อมือเราจึงจะบอกว่าสายอันเนี้ยของฟิงอะเรียกว่า sport sport เออเขาเรียกว่าอะไรวะ sport band ก็คือนิ่มแล้วก็ดีมากๆเลยนะครับนี่อันนี้ก็หน้าตาของมันก็จะประมาณนี้ นะครับทุกคน อันนี้ก็คือหน้าตาของตัวแอป ต่างๆอันนี้ฟิงชอบมากเพราะว่า มันแบบ เป็นนาฬิกาแบบดิจิตอลที่แบบวิ่งวิ่งได้เห็นป่ะทุกคน นี่ก็วิธีวิธีอันเนี้ยจะบอกว่าไอ้ตัวหมุนๆเนี่ยคือลื่นมากนะครับ แล้วก็อันนี้ฟิงใช้บ่อยๆก็จะมีพวกแบบ เออนับถอยหลังอะไรอย่างเงี้ยหวัดดีซิริอะไรอย่างเงี้ย เห็นปะนี่นะครับก็ไปที่นับถอยหลังตรงนี้นู่นนี่นั่นแล้วก็สามารถที่จะใช้ได้ปกติฟิงก็แบบใช้ไปเรียนไปสอนอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้นับถอยหลังแบบดูเวลาได้เนาะเออแล้วก็โอ้ยมันใช้อะไรได้หลายอย่างเลยทุกคนถ้าแบบอยากลองใช้ก็ลองไปหาซื้อกันมาดูนะส่วนมากฟิงก็จะดูพวกนี้นะครับกิจการต่างๆเนาะออกกำลังกายแคลอรี่อะไรอย่างนี้นะครับการยืนนู่นนี่นั่นแล้วก็ เวลาฟังเพลงเนาะเวลาฟิงฟังใน YouTube Music นี้ก็มันก็จะเชื่อมเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดู อ่ะเปิดเพลงแล้ว นู่นนี่นั่น มันก็จะเชื่อมกับตรงนี้เลย นะแล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่างมากๆนะระบบใหม่คือดีมากนี่เครื่องคิดเลขก็มีนะทุกคนสมมุติว่าเหมือนแบบ สมมุติว่าเราแบบรีบๆอะไรเงี้ยก็ใช้ตรงนี้ได้ แล้วก็มีทุกอย่างเลยวันที่อากาศจริงๆมันก็คือเหมือน iPhone เราอะแต่ย่อมาอยู่ในแบบ รูปแบบของข้อมือแทนอะไรอย่างนี้ ดีมาก ถ้าใครสนใจก็ลองไปซื้อดูนะทุกคน ปัจจุบันมันก็มีพวกซีรีส์สามด้วยราคาไม่แรง แล้วก็ SE อ่ะ ฟิงว่ามันตอบโจทย์ เพราะว่าเหมือนแบบมันค่อนข้างทันสมัย แล้วก็เออราคาถูกกว่าซีรีส์เจ็ดประมาณ ห้าพัน เลยอะทุกคน อันนี้ก็วัดอัตราการเต้นของหัวใจได้ <coughs> นะครับ ทำอะไรได้หลายอย่างมาก ก็คือชอบมากเนาะ ใส่แล้วมันเท่ดีนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ดูรอบเดือนได้ของผู้หญิงนะครับ ไลน์ก็สามารถที่จะใช้ได้ มันก็จะแจ้งแจ้งเตือนไลน์เหมือนกันเนาะ เผื่อแบบทำงานอะไรอย่างนี้ แล้วก็หลายๆอย่างช่วยหมดเลยนี่ สามารถที่จะเป็นพวกแบบไฟฉายให้เราได้ด้วยนะ สมมุติว่าตอนคืนมันมองไม่เห็นอ่ะ เนี่ยมันก็จะมีไฟฉายให้ เอาไว้ส่องนู่นนี่นั่นนะครับ นี่ที่ฟิงชอบใช้เลยคือฟิงอ่ะ อุ้ย ฟิงอ่ะชอบหาโทรศัพท์ไม่เจอใช่ปะ ก็ใช้โหมดนี้เลยทุกคน โหมดหาโทรศัพท์ ก็คือเลื่อนขึ้นแล้วก็กดหาโทรศัพท์มันก็จะดัง <laughs> เนี่ยอันนี้ฟิงใช้บ่อยมากเพราะว่าชอบหาโทรศัพท์ไม่เจอเนาะ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ มารีวิวเล็กๆน้อยๆให้ดูเพราะว่ามีคนถามเรื่อง Apple Watch เยอะมากนะครับ ใครสนใจเนี่ยตอนนี้ก็คือยังสั่งได้ ฟิงซื้อกับ Apple Store นะครับ หรือไม่ทุกคนก็ลองไปหาดูได้เลย ราคาไม่แรงแล้วก็เหมาะสำหรับวัยทำงานวัยเรียนก็คือดีมาก ช่วยเตือนความจำเราได้หลายอย่าง เวลาเหมือนแบบฟิงใช้แอปแผนที่ใช่ป่ะ เวลาเดินทางก็มันก็จะขึ้นหน้าปัดให้เลยเวลาขับรถอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนลองไปหาซื้อดูนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าใครสนใจหรือว่าแบบมีอะไรสงสัยอะก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ เดี๋ยวฟิลจะมาตอบให้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย